ดูสด นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นถังเศษอาหารค่ะ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพราะว่าอย่างของจูนเนี่ยเราจะทำสถิติเลยค่ะพระอาจารย์ว่าวันหนึ่งอ่ะเราทำธุรกิจทำร้านอาหารคาเฟ่ใช่ไหมคะว่าขยะวันหนึ่งเยอะสุดที่เป็นเศษอาหาร10 กิโลคือเราทำธุรกิจเราต้องไม่เป็นอันตรายหรือว่าไม่ได้ทำร้ายกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เพราะว่าบางคนก็ไม่แยกขยะเปียกขยะพวกขยะแห้งอย่างเงี้ยจูนคือจะแยกเลย แล้วก็เอามาทำบำบัดนี้แล้วก็พวกต่างๆเราก็จะใส่จุลินทรีย์เข้าไป พอ3 เดือนมันเต็มปุ๊บมันก็แล้วเราก็สามารถเอาไปทำเป็นน้ำหมักได้ ก็คือคล้ายๆว่าของที่ไร่ก็จะไม่เสียเลย
3 เดือน
มันจะเก็บได้หมดเลย
เอาไปรดผัก
ใช่ค่ะรดผักด้วยค่ะ
รดผัก
พอมันเต็มปุ๊บเราก็เอา EM มาใส่เพิ่มแล้วก็ตักเป็นหมักแล้วก็รด
มันไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
ได้กลิ่นไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้กลิ่นใช่ไหมคะก็คือ
แต่ว่าที่วัดไม่เห็นแม่ชีใส่กันทำไมมันกลิ่นเหม็นไป
อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยค่ะข้างในอะค่ะอาจารย์ก็คือทำแค่นี้เลยนะคะ
เนี่ยเขาเอานี่ครอบไม่ให้
อันนี้คือกรณีที่ยังไม่ได้เติมใส่เข้าไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าแม่ชีทำใช่ไหมคะคือหนอนมันขึ้นอะใช่
อืม อืม
คือหนอนมันขึ้นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพอของจุนมันพอเราเทปุ๊บน้ำมันซึมออกใช่ไหมคะ
อืม
วิธีแก้ปัญหาก็อย่างนั้นนะคะเอาแกบมาใส่ให้มันดูดความชื้น
อืม
แล้วน้ำก็จะไหลลงดิน
อืม อืม
แล้วก็กลิ่น คือแกบเขาจะดูดกลิ่นด้วย แล้วจูนก็เอาซีลมาแบบพันรอบ
อืม เราไม่ต้องใส่น้ำใส่แต่เศษอาหารลงไปอย่างเดียวเลย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เดือนกุ้มข้าวอ่ะอย่าให้ไปบูชาข้าวบอกซื้อลงสีน้อยมา
ค่ะ
เอาแจกเอาของ
ไม่มีโรงสีอยู่ข้างๆแถวบ้านนาดอกคำมีอยู่
ค่ะ
มีอ่ะ
อันนี้คือจูนแบบที่ดูว่าถังหมักขยะจูนนะติดห้องนอนจูนเลย
อ๋อ
มันไม่ได้กลิ่นจริงๆนะคะ
มันก็ไม่กินเลย
ไม่ได้จูนยังไม่ได้ใส่คือ
อืม
เราใส่ให้เต็มก่อนแล้วเราค่อยใส่ EM ครั้งเดียวเลยค่ะ
เศษอาหารก็ลงไปเรื่อยๆเอง
ใช่อันนี้คือแค่ปิด ถ้าเปิดกระมังมันถึงจะมีกลิ่นค่ะพระอาจารย์
อ๋อแล้วอันนี้ซีนไว้เพื่อ
คือถ้า ซีลไว้เพื่อไม่ให้กลิ่นมันออกด้วยแล้วก็คืออย่างพวกนั้นคือคล้ายๆว่าเราเคยดูเอ๊ะกลิ่นมันออกหรือเวลาฝนตกความชื้นเราก็เลยแก้ปัญหา
อ๋อ
มีน้องหนอนด้วย
ที่ว่า
ทีนี้พอเราจะเอาไปใช้ตอนไหนตอนมันเต็ม
เนี่ยเห็นไหม
พอเต็มปุ๊บเราก็ใส่
แล้ว
EM ค่ะพระอาจารย์ EM กับกากน้ำตาล
EM เยอะไหมใช้เยอะไหม EM ก็
ประมาณ 2 แกลลอน ที่มันเป็นแกลลอน 5 ลิตรนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็กากน้ำตาลอีกประมาณ 2 แกลลอน แล้วก็หมักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็สามารถตักแบบผสมกับน้ำ
อ่า
20 ลิตรพ่นรดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็ข้างในมันเป็นชิ้นไหมเป็น
เราก็จะกรองเอาอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะย่อยสลาย ถ้าเขาคือการที่มีกลิ่นหมายความว่าเขายัง เหมือนแบบคล้ายๆว่าน้ำตาลไม่พอบ้าง
อืม
จุลินทรีย์ที่ตัวละลายไม่พอบ้าง อันนี้คือจูนเอาดินมาใส่เพื่อที่ว่าไอ้ที่มันเป็นน้ำซึมออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เอาภูมิปัญญาคือเอาแกลบมาให้มันดูดน้ำดูดกลิ่น
อ๋อ
แกลบก็เป็นแกลบคอกเป็ดนั่นแหละค่ะ ที่มันเป็นเราทำความสะอาดแล้วเราก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์
อืม
ก็เดี๋ยวจะหาผักมาปลูกตรงนี้จะได้เป็นปุ๋ยไปด้วยเลยนะคะ
โอเคถ้างั้นอาจารย์รู้แล้วเดี๋ยวจะไปทำที่วัดใหม่
ปัญหาที่มันมีกลิ่นคือน้ำอ่ะคือถ้าเปิดตรงเนี้ยค่ะถึงจะได้กลิ่น
อืม อืม
แล้วก็เปิดเฉพาะเราเอาขยะมาเทแค่นั้นนะคะแค่นั้นเลย
อืม อันนี้150เหรอท่อ150ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
50ความกว้าง150
แล้วก็เจาะรูตรงกลางตรงนี้ค่ะพระอาจารย์ที่เราพอสามารถเอาขยะถังขยะเปียกอะค่ะเทเข้าไปได้ถ้าเปิดตรงนี้ก็จะมีแบบมีรูปล่องนิดหน่อยค่ะ ประมาณนั้นแล้วเราก็เทอาหารได้เลย
แล้วก็ตัวนี้ปิดไว้
ใช่ค่ะเป็นขยะเปียก
โอเคถ้าอย่างนี้วัดน่ะมันมีเยอะมาก
กลายเป็นเพราะว่า
อะไรมีงาน
ขยะเปียกนี่คือจะได้เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยค่ะ
วันที่9 นะต้องขยะเยอะๆล่ะ ขยะนี่ต้นเรียกว่าต้นทาง
ค่ะ
วัดนะคือต้นทาง